รุ่งเช้าของวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันเก้า Chris โคลแมน สามีและพ่อของครอบครัวโคลแมน ได้ออกจากบ้านเพื่อไปออกกำลังกายที่ยิมแต่เช้า หลังจากนั้นเขาพยายามโทรหาภรรยา แต่โทรเท่าไหร่เธอก็ไม่รับสายสักที มันทำให้เขารู้สึกเป็นห่วงภรรยาและลูกๆทั้งสองเป็นอย่างมาก เนื่องจากครอบครัวของพวกเขาเคยได้รับจดหมายขู่ฆ่า Chris จึงรีบขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางเขาได้โทรหาจัสติน บาโร เพื่อนบ้านที่เป็นตำรวจ เพื่อขอให้เขาช่วยเข้าไปดูภรรยาและลูกๆของเขาที่บ้าน ก่อนที่ตัวเขาจะมาถึงในไม่ช้า เมื่อจัสตินเข้าไปในบ้าน แทนที่เขาจะได้พบกับหญิงสาวที่กำลังวุ่นวายอยู่กับลูกๆของเธอ แต่มันไม่ใช่ สิ่งที่เขาพบมันสร้างความตกตะลึงให้กับเขาเป็นอย่างมาก เมื่อภายในบ้านมีข้อความที่เขียนด้วยสเปรย์สีแดงเต็มผนังห้อง และร่างที่ไร้วิญญาณของภรรยาและเด็กชายทั้งสอง ที่นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนของพวกเขา ใครเป็นคนฆ่าพวกเขา แล้วทำไมเขาถึงต้องฆ่า วันนี้ชำแหละคดีปริศนาจะมาเล่าให้คุณฟังในชำแหละคดีปริศนา อี พี เจ็ด ตอน คดีฆาตกรรมครอบครัวโคลแมน สวัสดีค่ะ วันนี้ชำแหละคดีปริศนา อี พี เจ็ด มาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำความรู้จักกับครอบครัวโคลแมนกันเลยค่ะ ครอบครัวนี้มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน ได้แก่ Chris สามี ซึ่งขณะนั้นเขามีอายุ สามสิบสอง ปี Sherri ภรรยาเธอมีอายุ สามสิบเอ็ด ปี พวกเขาทั้งสองแต่งงานกันมาแล้ว สิบสอง ปี และมีลูกชายทั้งหมด สอง คน คือ garett วัย สิบเอ็ด ขวบ แล้วก็ Gavin วัย เก้า ขวบ Chris โคลแมน เติบโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อและคุณแม่เป็นศิษยานุบาล หรือว่าเป็นนักเทศน์ของศาสนาคริสต์นิกายอีแวนเจลิก ศาสนาจึงมีบทบาทสำคัญกับครอบครัวของพวกเขาเป็นอย่างมาก Chris เป็นเด็กที่ค่อนข้างเงียบขรึม และก็มีความอ่อนไหว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเติบโตมาในครอบครัวที่เคร่งศาสนา แต่ Chris ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไป เขามีการไปกินเหล้ากับเพื่อนๆเวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็มักจะสำนึกผิดแล้วก็ไปสารภาพกับโค้ชบาสเกตบอล
เมื่อ Chris เติบโตขึ้นเขาได้เข้าร่วมการฝึกเพื่อเป็นนาวิกโยธิน
ส่วน Sherri เธอเติบโตมาในครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเธอไม่ได้เชื่อเรื่องศาสนาเท่าไหร่นัก หลังจากนั้นเธอเข้าเรียนชั้นมัธยมปลายที่เมืองฟลอริดา โดยเธอมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่า tara lintz ซึ่ง tara lintz คนนี้นะคะก็จะมีบทบาทสำคัญมากในเรื่องราวของวันนี้นะคะ หลังจากจบม.ปลาย Sherri เธอก็ได้เข้าร่วมฝึกในกองทัพอากาศ ในขณะที่ Chris เองก็เป็นทหารเรือ แต่มันมีการฝึกเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่ เค ไนน์ ที่ทำให้ทั้งคู่ได้พบรักกันที่นั่น หลังจากที่พวกเขารู้จักกันที่นั่นนะคะ เขาก็เริ่มความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว สามเดือนต่อมา Chris พา Sherri ซึ่งตั้งท้องไปพบกับพ่อแม่ของเขา แต่ว่าท่านทั้งสองเนี่ยไม่ค่อยชอบ Sherri มากเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าพวกเขาเริ่มความสัมพันธ์กันเร็วเกินไป ทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจนะคะ ในที่สุดวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พา Sherri ไปรู้จักกับพ่อแม่ ทั้งสองก็ตัดสินใจแต่งงานกันทันที
ระหว่างที่พวกเขากำลังจะมีลูกคนแรก Chris ก็ได้ไปสมัครงานเป็นผู้รักษาความปลอดภัยให้กับจอยซ์ เมเยอร์ ซึ่งเป็นเพื่อนของครอบครัวโคลแมน และเธอยังเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาที่ร่ำรวยและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกด้วย จากนั้นเขาทั้งคู่ก็ย้ายไปอยู่ที่ชานเมืองเซนต์หลุยส์ เมืองโคลัมเบีย รัฐอิลลินอยส์นะคะ ซึ่งบริเวณนี้เป็นย่านที่สงบเงียบแล้วก็ใกล้กับบริษัทของ Chris ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะคะ garett ลูกชายคนแรกของทั้งคู่ก็ลืมตาออกมาดูโลก สองปีต่อมาพวกเขาก็มีลูกชายอีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Gavin หลังจากนั้นไม่นาน Chris ก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายความปลอดภัย ซึ่งมันทำให้เขามีรายได้ต่อปีมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ขณะที่ Chris มีความสุขกับการทำงานแล้วก็มีรายได้ที่ดี Sherri เธอก็เป็นแม่บ้านที่คอยดูแลลูกๆของเธอทั้งสองคนอยู่ที่บ้าน แม้ว่า Chris จะต้องเดินทางบ่อยๆ แต่เวลาเขากลับมาบ้าน เขาก็จะมาช่วยดูแลลูกๆ แล้วก็เล่นกับลูกๆเสมอ ในสายตาของเพื่อนๆ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ นอกจากเขาจะอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ เขายังมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกๆที่น่ารักทั้งสองคน จนทำให้เพื่อนๆแซวกันว่าชีวิตของพวกเขาเนี่ยเหมือนเคนกับบาร์บี้เลย เนื่องจากว่ามันดูสมบูรณ์แบบมากๆ ขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกำลังดำเนินไปด้วยดีนะคะ แต่แล้วในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันแปด Chris ก็ได้รับอีเมลข่มขู่ทั้งหมด ห้า ฉบับจากอีเมล address ที่มีชื่อว่า destroy chris at gmail dot com ในวันที่ สิบสี่ อีเมลถูกส่งมาทั้งหมด ห้า ฉบับ โดยฉบับแรกเขียนว่า บอกจอยให้หยุดสั่งสอนเรื่องไร้สาระเสียที ไม่อย่างนั้น Chris และครอบครัวจะถูกฆ่า ถ้าฉันเข้าถึงจอยไม่ได้ ฉันก็จะฆ่าคนที่อยู่ใกล้กับเธอแทน ถ้าฉันเข้าถึง Chris ไม่ได้ ฉันก็จะฆ่าภรรยาและลูกๆของเขาแทน ฉันจะฆ่าพวกเขาตอนที่พวกเขาหลับอยู่ ฉันรู้ว่าบ้านของพวกเขาอยู่ที่ไหน พวกเขาจะตายในไม่ช้า ฉบับที่สองบอกว่า ครอบครัวของแกเสร็จแน่ ฉบับที่สามส่งมาว่า พวกเขาจะโดนฆ่าตอนที่แกไปประชุมที่ฮูสตัน ฉันรู้ว่าแกจะต้องออกไปข้างนอก ฉบับที่สี่และห้าถูกส่งหาลูกชายของจอยและ Chris โดยเขียนว่า ครอบครัวของ Chris กำลังจะตาย เขาไม่สมควรจะอยู่กับคนที่ปกป้องคนสารเลวอย่างจอย หลังจากนั้นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ดูเหมือนคนส่งจะโมโหที่ไม่มีใครตอบกลับไปหาเขาเลย เขาจึงส่งเมลมาอีกฉบับโดยบอกว่า พวกแกคงได้รับอีเมลของฉันแล้ว พวกแกคงคิดว่ามันไร้สาระสินะ รอดูเถอะ ฉันจะฆ่าพวกมันทั้งหมด ฉันเอือมเต็มทีที่เห็นนางสารเลวเที่ยวขอเงินคนอื่นไปทั่ว ขณะที่ตัวเองขึ้นเครื่องเจ็ตหรูหราและนำมาปรนเปรอตัวเอง บอกคริสว่าฉันจะฆ่าครอบครัวของเขา จากนั้นก็แก แดนนี่ และเดวิด บอกนางจอยให้คืนเงินฉันมา และคุยกับฉัน หลังจากนั้นทุกอย่างจะจบลง ไม่อย่างนั้นทุกคนต้องตาย เริ่มจากเมียและลูกของคริส ฉันรู้ตารางของจอย ฉันรู้เวลาที่เขาไม่อยู่ พวกแกคงคิดว่าฉันรู้จากอีเมลนี้ได้ยังไงสินะ โธ่ ก็เหมือนบริษัททั่วไปนั่นแหละ เดาโคตรง่ายเลย มันก็น่าแปลกดีนะคะที่แทนที่อีเมลจะถูกส่งไปหาจอยหรือว่าครอบครัวของจอย แต่กลับพุ่งเป้ามาที่คริสซึ่งเป็นบอดี้การ์ดของจอย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีกี่คนกันที่รู้จักคนที่เป็นบอดี้การ์ดนะคะ ถ้าไม่ใช่คนในหรือว่าคนที่รู้จักกันมาก่อนจริงๆ นอกจากอีเมลแล้ว จดหมายข่มขู่ยังถูกส่งมาในกล่องจดหมายของครอบครัวโคลแมนด้วย โดยฉบับแรกถูกส่งมาในเดือนมกราคมปี สองพันเก้า ถูกเขียนไว้ว่าปฏิเสธพระเจ้าของแกซะ ไม่มีโอกาสอีกแล้ว เวลาของแกและครอบครัวกำลังจะหมดลงแล้ว ล่าสุดถูกส่งมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันเก้า ขณะที่คริสออกไปทำงานกับจอย โดยในจดหมายเขียนไว้ว่า ฉันจะเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ ว่าให้เลิกปกป้องนักศาสนาปลอมๆที่คอยสูบเงินชาวบ้านคนนี้สักที เลิกซะ ฉันรู้ตารางทำงานของแก แกหนีฉันไม่พ้นหรอก ฉันดูอยู่ตลอด ฉันรู้ว่าแกออกจากบ้านตอนไหน และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่แกอยู่บ้าน เลิกซะ นี่คือคำเตือนสุดท้าย ฝันร้ายที่สุดของแกกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งพอคริสเขาได้รับจดหมายนะคะ เขาก็ได้มีการไปแจ้งความกับตำรวจ พวกตำรวจเขาก็พยายามที่จะเข้ามาดูแล้วก็ทำการลาดตระเวนบริเวณบ้านของครอบครัวโคลแมน รวมถึงนักสืบจัสตินบาโร เขาเป็นตำรวจโคลัมเบีย ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านฝั่งตรงข้ามกับคริส จัสตินเนี่ยพอเขาทราบข่าวตรงนี้นะคะ เขาก็ได้ทำการติดตั้งกล้องวงจรปิด โดยที่หันตัวกล้องนะคะไปทางตู้จดหมายของครอบครัวโคลแมน เพื่อจะช่วยคอยสอดส่องดูว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติหรือไม่นะคะ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่เคยพบความผิดปกติใดๆเลย ย้อนกลับไปในวันที่เกิดเหตุนะคะ หลังจากที่จัสตินเนี่ยเขาได้เข้าไปในบ้าน เขาก็พบว่ามันมีกลิ่นสีที่รุนแรงมาก เขาเดินเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าผนังหลายๆด้านของบ้านเนี่ยมันถูกพ่นไปด้วยสเปรย์สีแดง แล้วก็พ่นด้วยถ้อยคำหลายๆอย่าง อย่างเช่น ฉันเห็นแกออกไป ฉันจับตาดูอยู่ตลอด แกได้ชดใช้แล้ว ลงโทษ บริเวณชั้นบนของบ้านซึ่งเป็นห้องนอนของคริสและ Sherri พบศพ Sherri นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนเตียง สภาพศพของเธอโดนรัดที่คอ ดวงตาของเธอกลายเป็นสีดำ ดูเหมือนว่าเธอจะมีการดิ้นรนและก็ขัดขืนฆาตกรอย่างสุดแรงก่อนที่เธอจะสิ้นใจ ส่วน Gavin ลูกชายคนเล็กของบ้านวัยเก้าขวบ เขานอนอยู่อีกห้องหนึ่ง สภาพของเขาก็คือนอนตะแคงทางด้านขวา แขนและศีรษะด้านหน้าฟกช้ำ แล้วก็โดนบีบคอขณะที่กำลังหลับอยู่ บริเวณเตียงของเขานะคะ มีสเปรย์สีแดงพ่นอยู่ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย ส่วนห้องสุดท้าย garett วัย สิบเอ็ด ปี ลูกชายคนโตของบ้าน ถูกพบว่านอนตะแคงซ้าย และโดนบีบคอจนเสียชีวิตขณะที่กำลังหลับอยู่ บนผ้าปูเตียงถูกพ่นด้วยสเปรย์สีแดงเป็นวงกลมจางๆ คาดว่าสีสเปรย์น่าจะหมดก่อนที่ฆาตกรจะพ่นเสร็จ หลังจากที่คริสโทรหาจัสตินบาโร่ เขามาถึงบ้านใน สิบสาม นาทีต่อมาหลังจากที่ตำรวจชุดแรกได้มาถึงแล้ว เขาได้รับแจ้งจากตำรวจว่าภรรยาและลูกๆของเขาทั้งหมดเสียชีวิตแล้ว ตำรวจกันตัวคริสไว้ข้างนอก ซึ่งคริสก็ได้ไปนั่งรออยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน เขาก้มหน้าก้มตาแล้วก็ร้องไห้ เขาน่าจะตกใจจึงไม่ได้โวยวายหรือสอบถามอะไรเกี่ยวกับการตายของพวกเขาเลย หลังจากนั้นตำรวจก็เลยพาคริสไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบถามสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเขาได้ขึ้นไปที่รถพยาบาล เจ้าหน้าที่ที่พาเขาขึ้นไปเนี่ยเขาก็พบว่าแขนของคริสนะคะมันมีรอยบาดแผลอยู่ เขาก็เลยถามคริสว่าไปได้บาดแผลพวกนี้มาจากไหน แต่ว่าคริสเขาไม่ตอบนะคะ เขาก็ชกไปที่เตียงเคลื่อนที่แทน
คริสเล่าให้ตำรวจฟังว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยามันดีมากๆเลย เมื่อคืน Sherri เธอหลับไปในอ้อมแขนของเขาบนโซฟา พวกเขาไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกันเลย พวกเขาเข้านอนจนกระทั่งรุ่งเช้าประมาณตีห้า เขาก็ตื่นขึ้นมาเพื่อไปออกกำลังกาย ตอนแรกเขาปลุกเธอแต่ว่าเธอไม่ตื่น เขาก็เลยล็อกบ้านแล้วก็ออกไปเหมือนอย่างเคย พอไปถึงยิมเขาก็โทรหาเธอแต่เธอไม่รับ หลังจากนั้นเขาก็เลยส่งข้อความมาหา แต่เธอก็ไม่ได้ตอบกลับ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากเดิมเลยใช่ไหมคะ แต่ตำรวจเขาก็มาพบว่าตอนหลังๆเนี่ยทั้งคู่เขาทะเลาะกันบ่อยมากๆ แล้วก็ปกติแล้วคริสจะไม่ค่อยดื่มแล้วก็ไม่ค่อยจะพูดจาแบบรุนแรงไม่พูดสบถ แต่ตอนหลังๆเนี่ยคริสเขาก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เขาก็ดื่มมากขึ้นนะ เขาก็ทะเลาะกันต่อหน้าเพื่อนๆด้วยนะคะ มีการตะคอก Sherri และบางครั้งเนี่ย Sherri ยังบอกว่าคริสเนี่ยเขาทำร้ายร่างกายเธอด้วย นอกจากนี้นะคะ Sherri เธอยังเคยส่งข้อความหาเพื่อนของเธอนะคะ โดยบอกว่าคริสอยากหย่ากับเธอ เขาบอกว่าเธอและลูกๆเนี่ยขัดขวางหน้าที่การงานของเขา เธอยังบอกอีกด้วยว่าถ้าหากมันมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ ก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าคริสนั่นแหละที่เป็นคนทำ ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญก็ได้เข้าไปตรวจสอบศพของพวกเขาทั้งสามคน พวกเขาพบว่าศพมีลักษณะแข็งตัว ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็เลยลงความเห็นว่า
พวกเขาสามคนน่าจะถูกฆาตกรรมในเวลาประมาณตีสามถึงตีห้า ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ในเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่คริสยังอยู่บ้านนะคะ เมื่อตำรวจเขาทราบเวลาการตายของทั้งสามคนนะคะ ความสงสัยต่างๆ มันก็พุ่งไปที่คริส เขาพยายามที่จะเกลี้ยกล่อม แล้วก็สอบถามคริสว่าเขารู้เห็นอะไรหรือเปล่ากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ตัวคริสเองเขาก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่า ตอนที่เขาออกจากบ้านเนี่ยภรรยาของเขายังมีชีวิตอยู่
Listen, man. She wasn't alive when, when you left this morning.
She was alive.
No, she wasn't.
She was.
She wasn't.
She was laying right beside me.
When, listen.
ความน่าสงสัยของคริสมันยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะตั้งแต่ที่เขารู้ว่าภรรยาและลูกๆของเขาเสียชีวิตเนี่ย เขาไม่เคยถามกับตำรวจเลยนะคะว่าพวกเขาถูกฆ่ายังไง หรือว่าใครฆ่าพวกเขา ซึ่งมันดูแปลกมากๆนะคะ ถ้าหากว่าเราสูญเสียคนในครอบครัวของเราไป เราจะไม่อยากรู้เลยเหรอคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา อีกประเด็นหนึ่งที่ตำรวจเขาสงสัยนะคะ เขาก็เลยถามคริสว่า ตอนนี้เขากำลังคุยกับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเองอยู่หรือเปล่า ซึ่งคริสก็บอกว่าเขาได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่า tara ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนของภรรยาเขาเอง ภรรยาเป็นคนแนะนำให้เขารู้จักกันนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น คริสบอกว่าเขาไม่เคยนอกใจภรรยา เพราะว่าเขารักลูกแล้วก็เขาไม่อยากให้ลูกๆเนี่ยต้องเสียใจ ถึงแม้ว่าคริสจะปฏิเสธความสัมพันธ์ของเขากับ tara แต่ว่า tara เธอก็ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดกับตำรวจนะคะว่าพวกเขาเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นความสัมพันธ์กันในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันแปด หก เดือนก่อนที่จะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น และก็เป็นเดือนเดียวกับที่อีเมลข่มขู่เริ่มต้นส่งมาหาคริส เธอได้ให้โทรศัพท์และก็คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของเธอกับตำรวจ ซึ่งในนั้นมันมีข้อมูลไฟล์วิดีโอ อีเมลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขา ซึ่งมันแตกต่างจากสิ่งที่คริสบอกตำรวจโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียว นอกจากนี้จริงๆแล้วตำรวจเขาก็ได้ไปค้นแล็ปท็อปของคริสนะคะ แล้วเขาก็ได้พบข้อมูลหลายๆอย่างที่มันน่าตกใจไม่น้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าตำรวจเขาเจออะไรบ้างในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของคริส อย่างแรกเลยนะคะ เขาพบไฟล์รูปภาพที่ทั้งสองมีการแลกเปลี่ยนกันนะคะ อย่างเช่นรูปที่พวกเขาจูบกัน และก็รูปเปลือยที่พวกเขาส่งหากัน รวมถึงวิดีโอเรท เอ็กซ์ ที่พวกเขาถ่ายขณะพักอยู่ที่โรงแรมด้วยกันด้วยนะคะ
This is Tara, own home video of naked Tara. My bathroom
Really?
getting cleaned up.
Where are
We are in Hawaii,
we? <laughs> Sweet daddy.
being bad.
Bed?
Kind of bad. Anyway, just wanted to say I love you, and as you can hear, what's funny is you are uh, messaging me now. Said, uh, <laughs> show me your picture, say I love my hair today. Look at you, you look so hot.
มันดูเหมือนว่าคริสเขากำลังหลงใหลในตัวของ tara เป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะตำรวจได้พบว่าเขาได้บันทึกรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับเธอไว้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วไปอย่างเช่นวันเกิด สีผิว สีผม ขนาดรองเท้า สีที่ชอบเพลงที่ชอบ หรือแม้กระทั่งพวกขนาดแหวนแต่งงาน ขนาดบรา ขนาดกางเกงใน นอกจากนี้คริสยังบอกว่าวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันแปด คือวันที่ tara เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา พวกเขายังตั้งชื่อลูกสาวไว้ด้วยกันด้วยนะคะ และทั้งคู่มีแผนที่จะแต่งงานกันในเดือนมกราคมปี สองพันสิบ มันจะเป็นไปได้หรือไม่ที่คริสเขาฆ่าภรรยาแล้วก็ลูกๆของเขา เพราะต้องการที่จะไปอยู่กับ tara หลังจากสอบสวน Chris โคลแมนก็ได้ถูกปล่อยตัวไปเนื่องจากพยานหลักฐานต่างๆมันยังไม่เพียงพอที่จะจับกุมเขา หลังการชันสูตรพลิกศพเสร็จพวกเขาก็ได้นำร่างของพวกเขาทั้งสามคนไปทำพิธีกรรมทางศาสนาแล้วก็ฝังพวกเขาไว้ในสุสานของครอบครัว ซึ่งคริสเขาก็มีท่าทีโศกเศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็กอดคอร้องไห้กันกับพ่อกับแม่ของเขา แต่ว่าภายในวันนั้นเองนะคะ เขาก็ได้มีการส่งข้อความไปหา tara ชู้รักของเขาโดยที่บอกเธอว่าเขาคิดถึงเธอมากเลย โดยปกติแล้วนะคะ ธรรมเนียมของชาวตะวันตกเขาจะมีการนำพวกดอกไม้หรือว่าสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกโป่งเลโก้นะคะ เพื่อไปวางไว้เป็นที่ระลึกถึงคนที่จากไปแล้ว แต่ว่าพวกเขาพบว่าคริสเขาออกมาหน้าบ้านแล้วเขาก็มาหยิบพวกสิ่งของที่เพื่อนบ้านได้วางเอาไว้แล้วก็โยนทิ้งถังขยะอย่างไม่ใยดีเลยนะคะ เรามาต่อกันที่การสืบสวนของตำรวจกันต่อดีกว่านะคะ ตำรวจเขาได้มีการพยายามเชื่อมโยงการเสียชีวิตกับอีเมลที่ถูกส่งมาหาคริสนะคะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันมากเลยเนื่องจากว่าสาเหตุที่พวกเขาเสียชีวิตเนี่ยมันตรงกันกับสิ่งที่อีเมลข่มขู่ระบุไว้ แสดงว่าคนที่ส่งอีเมลจะต้องมีส่วนรู้เห็นในการตายของพวกเขาทั้งสามคนอย่างแน่นอน แล้วใครกันล่ะที่เป็นคนส่งอีเมล พวกเขาก็เลยทำการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะคะว่ามันมีใครเข้าไปในบ้านของพวกเขาก่อนวันที่จะเกิดเหตุหรือว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีใครที่เป็นผู้ต้องสงสัยที่เข้าไปในบริเวณนั้นบ้างแต่มันก็ไม่ได้พบว่ามันมีใครเข้าไปนะคะ มันมีเพียงคริสและลูกๆเนี่ยเล่นปาลูกบอลกันในวันก่อนที่จะเกิดเหตุหนึ่งวัน หลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณตีห้าสี่สิบสามนาทีก็มีรถของคริสขับออกมาจากบ้าน แต่ช่วงเวลาอื่นมันไม่ได้มีผู้ต้องสงสัยอื่นที่เข้าไปในบ้านของพวกเขาเลย นอกจากนี้ทางตำรวจยังพยายามหากล้องที่อยู่ภายในบ้านโคลแมน แต่เขากลับไม่พบกล้องนั้นเลย ทั้งๆที่คริสเนี่ยเคยอ้างว่าเขาแล้วก็ Sherri มีกล้องวงจรปิดอยู่ในบ้าน แล้วก็พวกเขาเนี่ยเคยเห็นผู้ต้องสงสัยที่ใส่ hood เดินเอาจดหมายมาหย่อนในกล่องจดหมายของพวกเขาด้วย แต่เมื่อถามหา memory card ทางคริสกลับไม่มีนะคะ ซึ่งมันน่าแปลกมากเลยที่หัวหน้า Security Guard ระดับสูงอย่างเขาจะไม่มี การ backup ข้อมูลหรือว่า backup พวก memory ต่างๆเอาไว้เพื่อเก็บเป็นหลักฐานในการที่จะปกป้องตัวเขาแล้วก็ครอบครัว เมื่อกล้องวงจรปิดไม่มีหลักฐานใดๆนะคะ เขาก็เลยพุ่งเป้าไปที่การดูข้อมูลในอีเมลที่มีการส่งมาหา Chris กันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติวิทยาไซเบอร์ เขาได้ตรวจสอบอีเมลที่ชื่อว่า destroy chris at gmail dot com นะคะ ซึ่งเป็นอีเมลที่ส่งข้อความข่มขู่ไปหา Chris เขาพบว่าอีเมลฉบับนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของ Chris นอกจากนี้อีเมลที่ถูกส่งไปข่มขู่ก็สร้างออกมาจากแล็ปท็อปเครื่องเดียวกัน ทาง Chris เองเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนส่ง และก็เขามีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่สามเครื่องนะคะ เครื่องนี้เขาบอกว่าเขาเก็บเอาไว้ที่บ้าน และมันอาจจะมีใครบางคนเข้ามา แล้วก็แฮ็กข้อมูลของเขาก็ได้ แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่ Chris กับคนเขียนจดหมายข่มขู่ต่างก็เหมือนกันก็คือ พวกเขาต่างเขียนคำว่า opportunity ผิดทั้งคู่ แทนที่เขาจะเขียนด้วยตัว O นะคะ เขาก็สะกดเป็นตัว U แทน ซึ่งมันดูจะเป็นเรื่องบังเอิญมากจนเกินไปหรือเปล่า ตำรวจยังพบว่าสีสเปรย์ที่ใช้พ่นอยู่บนกำแพงบ้านนะคะ เป็นสีที่ Chris เป็นคนซื้อมาเองเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วก่อนเกิดเหตุฆาตกรรม เขายังได้นำลายมือของ Chris ที่ปกติใช้เขียนนะคะ ไปเปรียบเทียบกับลายมือที่มีอยู่บนกำแพง ผู้เชี่ยวชาญก็พบว่าลายมือของ Chris และลายมือที่เขียนอยู่บนกำแพง มีความคล้ายคลึงกันมากเลยทีเดียว เมื่อดูจากหลักฐานต่างๆที่ตำรวจมีนะคะ ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วแหละว่า Chris นี่แหละคือคนที่ฆ่าครอบครัวของเขาอย่างแน่นอน ส่วน tara ชู้รักของเขา ทางตำรวจก็ได้ทำการสอบสวนเธอ แต่ก็พบว่าเธอไม่ได้มีส่วนร่วมในการวางแผนใดๆเลย
Did Chris tell you anything about these or that he was planning anything like this? Did you have any knowledge of these homicides whatsoever?
Absolutely not. No knowledge.
Did you?
นอกจากนี้ tara ยังบอกว่า Chris ได้บอกเธอว่าในวันที่ ห้า พฤษภาคมวันที่เกิดเหตุฆาตกรรม จริงๆแล้ววันนั้นเขาจะเอาเอกสารการหย่าไปให้กับ Sherri แต่กลับกลายเป็นว่ามันจบลงด้วยการฆาตกรรม แล้วอะไรมันเป็นสาเหตุให้ Chris ต้องฆ่าครอบครัวของเขาด้วย มันก็คงเป็นความเห็นแก่ตัวของ Chris นั่นแหละค่ะ เขาอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับ tara แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะหย่ากับ Sherri เพราะว่ากลัวว่าเจ้านายของเขาจะรู้ว่าเขาหย่าเพราะเขามีชู้ ถึงแม้ว่า Chris เองนะคะ เขาจะไม่ได้ชอบจอยนะคะ ดูจากอีเมลที่เขามีการเขียนไปนะคะ เขาค่อนข้างจะเกลียดงานของเขานะคะ แต่ว่างานงานนี้นะคะ มันมีรายได้ที่ดีมากนะคะ เขาก็เลยเหมือนทั้งรักทั้งเกลียดงานของเขานะคะ และบริษัทของ Chris ก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับศาสนา ซึ่งหาก Chris หย่ากับเธอ Sherri จะต้องไปบอกทางจอย และทำให้เขาต้องโดนไล่ออกจากงานอย่างแน่นอน เมื่อหลักฐานต่างๆครบแล้วนะคะ Chris โคลแมน เขาก็ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม สาม ข้อหาในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันเก้า นั่นเอง หลังจากที่ Chris โคลแมนถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม สอง ปีนะคะ การพิจารณาคดีก็ได้เริ่มขึ้น ในตอนแรกคณะลูกขุน เจ็ดต่อห้า เห็นว่า Chris ไม่มีความผิดเนื่องจากมันไม่มีหลักฐานทางด้าน ดี เอ็น เอ ไม่มีอาวุธสังหาร และไม่มีพยาน มันจึงทำให้คณะลูกขุนเห็นว่า Chris ไม่มีความผิด ต่อมาในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันสิบเอ็ด การพิจารณาคดีวันที่สองก็เริ่มขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่มีฝนตก แต่ฝูงชนนับร้อยก็ออกมารอรับฟังผลการพิจารณาคดี สิ่งที่มีผลต่อการพิจารณาของคณะลูกขุนในวันนี้ก็คือ รูปถ่ายของคริสและ tara มันมีบางรูปที่พวกเขาจูบกัน และมันถูกถ่ายไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันแปด ซึ่งหมายความว่าทั้งคริสและ tara เริ่มต้นความสัมพันธ์ก่อนที่พวกเขาเคยบอกเอาไว้ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ มันได้ทำลายความน่าเชื่อถือของพวกเขาไป หากเขามีการโกหกเรื่องนี้ มันก็หมายความว่าเขาอาจจะโกหกในเรื่องอื่นๆก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยทำให้คณะลูกขุนเห็นชอบให้คริสมีความผิด ผู้พิพากษาก็เลยได้ตัดสินนะคะ ให้คริสโคลแมนจำคุกตลอดชีวิตทั้งสามข้อหาโดยไม่ต้องรอลงอาญา หลังจากที่ผู้พิพากษาได้ประกาศผลออกมานะคะ ฝูงชนที่รออยู่ข้างนอกนะคะ เขาก็ปรบมือดีใจกันใหญ่เลยนะคะ
Same reaction from folks here. They were cheering one after the other. Uh, some were exchanging high fives, clapping, taking pictures. Now here's how some of the
หลังจากที่คริสโคลแมนเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด คริสโคลแมนเขาก็ได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้พิจารณาโทษของเขาใหม่อีกครั้ง โดยอ้างว่าเขาถูกละเมิดโดยคณะลูกขุน เนื่องจากว่าคณะลูกขุนไปดูรูปถ่ายขนาดย่อที่มีการแนบมาในด้านหลังของภาพ ซึ่งมันไม่ได้ถูกระบุไว้ว่าเป็นหลักฐานที่ใช้ในการพิจารณาคดีของเขาโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเขาจึงเห็นว่าคณะลูกขุนไม่ควรที่จะเข้าถึงรูปภาพเหล่านั้น เนื่องจากมันไม่ได้อยู่ในหลักฐานที่ศาลอนุญาต แต่แล้วในที่สุดผู้พิพากษาก็ได้ตัดสินใจที่จะยกเลิกคำร้องของคริสโคลแมนแล้ว อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าคริสจะถูกตัดสินว่ามีความผิดแล้วก็ตาม แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่เคยยอมรับว่าเขาเป็นคนฆาตกรรมคนในครอบครัวของเขาเองเลย เขายังคงยืนยันว่าตัวเขานั้นบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
I am one hundred percent innocent.
แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าคริสเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงอย่าลืมแชร์ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ก่อนที่คลิปวันนี้จะจบลงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณจิราพรอาซูมานะคะ ที่แนะนำคดีนี้ให้ช่องของเรานะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากฟังคดีไหนนะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ชำแหละคดีปริศนาก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ